Echeveria Black Prince ต้นนี้นะคะ อยู่ในกระถางมานานสักพักแล้ว ตอนนี้เกิดอาการโทรมค่ะ สังเกตจากยอดนะ หดเล็กลงนะคะ แล้วก็สีนะ จากที่เคยสวยเข้มนะ ก็ซีด ใบล่างก็มีอาการเหี่ยว คาดว่านะคะ อาจจะป่วยหรือว่าระบบรากเริ่มไม่ดีแล้วนะคะ นี่ให้เปรียบเทียบสีนะ ถ้าสีแบบปกตินะ ก็จะสวยเข้มแบบนี้ ตัวนี้คือ Black Knight นะคะ จากสีสวยเข้มนะ กลายมาเป็นสีแบบนี้แสดงว่าไม่ปกติแล้วนะ เดี๋ยววันนี้มาถอดดูราก แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า จะทำยังไงให้เขากลับมาสวยเข้มได้เหมือนเดิม ไปดูกันค่ะ แล้วขอถอดมาดูรากนะคะ อาจจะต้องตัด อาจจะต้องตัดนะ ขอดูหน่อย อันนี้ทิ้งไปค่ะ คือระบบรากเขาอาจจะเริ่มทำงานได้ไม่ปกติแล้วนะคะ คือเนื่องจากอาจจะอายุเยอะแล้วนะ รู้สาเหตุแล้ว เพลี้ยแป้งนี่เอง เพลี้ยแป้งนะคะ ไปดูดน้ำหล่อเลี้ยงตรงนี้ ที่โคนที่รากของเขา เพราะฉะนั้น ตัดดีกว่า ตัดหัวเลยให้เขาออกรากมาใหม่แล้ว ค่อยลงปลูกใหม่ เล็กไปไหมเนี่ยกรรไกร นี่ เพราะว่ามีเพลี้ยแป้งนะคะ มาอาศัยอยู่ เป็นฝูงเลยเนี่ย ทิ้งไปค่ะ พอตัดเสร็จก็เดี๋ยวผึ่งไว้ในที่ร่มนะ อาจจะตัดแต่งแผลนิดนึงให้สวยงาม แล้วก็วางไว้ที่ที่ร่มนะคะ ผึ่งให้แผลแห้งดีก่อน หรืออาจจะรอให้มีรากงอกออกมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยลงปลูกกันใหม่นะคะ ใบล่างที่มีอาการเหี่ยวแห้งเราก็ดึงทิ้งไปค่ะ ยี่สิบวันผ่านไปค่ะ ยังไม่มีรากออกมานะคะ แต่ใบล่างมีเหี่ยวแห้งนะ เราก็ดึงทิ้งไปค่ะ นี่ ตรงกลางนะ ยังมีความขาวๆ ไม่รู้ว่าจะเป็นเพลี้ย ไปเกาะตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย มันเล็กมาก และเนื่องจากช่วงนี้นะ อุณหภูมิยังเย็นอย่างต่อเนื่องนะคะ ถึงแม้จะหมดหน้าหนาวแล้วเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลินะ แต่อุณหภูมิก็ยังเย็นนะคะ สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศา แล้วก็ต่ำสุดที่ สิบหก องศาค่ะวันนี้ แล้วมาลุ้นกันต่อนะว่าน้องจะรอดหรือจะร่วงค่ะ เก็บวางไว้ที่เดิม แล้วเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวจะลองเอาพู่กันนะ ปัดปัดออกไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่า ติดอยู่ตรงซอกเนี่ยค่ะ เพลี้ยแป้งแน่เลย ต้องรีบกำจัดทิ้งซะ หนึ่งเดือนสองวันผ่านไปค่ะนี่ ตอนนี้ก็เข้าสู่สปริงนะคะ หรือฤดูใบไม้ผลิแล้วนะ ที่ประเทศออสเตรเลีย อุณหภูมิก็ค่อยๆอบอุ่นขึ้นมานิดนึงแล้วนะ มาดูพัฒนาการของน้องกันค่ะ ทาดานี่ มีรากออกมาแล้วนะคะ อันนี้ยาวนิดนึง ส่วนอันนี้แบบเล็กมากเลย ไม่รู้จะมองเห็นไหม แล้วก็ใบล่างนะ เหี่ยวแห้งก็ดึงทิ้งไปค่ะ ส่วนยอดนะ มีสัญญาณที่ดีขึ้นนะ มีความเขียวสดชื่น คาดว่าน้องน่าจะรอดแล้วล่ะ แล้วก็อาการที่โดนเพลี้ยแป้งรุมก็ดีขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะรออีกสักพักนะคะ ให้รากมาเยอะกว่านี้อีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยลงชำดินกันนะ ตอนนี้ก็นำไปวางไว้ที่เดิมก่อนค่ะ หนึ่งเดือนสิบเก้าวันผ่านไปค่ะ มาดูกัน ตาดานี่ รากมาเยอะแยะเลย ใบล่างที่เหี่ยวแห้งก็ทิ้งไปนะคะ นี่มีสัญญาณชีพที่ดีนะ รากมาเยอะแยะ และยอดนะคะ มีความเขียวนะ ไม่ซีดไม่เหี่ยว วันนี้มาลงชำดินกันค่ะ ดินที่ใช้ก็เหมือนเดิมนะ เป็นดินปลูกแคคตัสหรือไม้อวบน้ำผสมพไลท์ค่ะ และรดน้ำนะคะ ให้ชุ่มๆเลย เพราะเนื่องจากเขามีรากที่สมบูรณ์แล้วนะ และนำไปวางในที่มีแสงสว่างส่องถึงแต่ไม่โดนแดดโดยตรงนะคะ มีอากาศถ่ายเทดีนะ แล้วก็เราจะรดน้ำเป็นหยดๆนะ สองสาม วันครั้งหนึ่ง รอให้รากเจริญเติบโตแข็งแรงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยนำไปสอนแดดค่ะ สี่เดือนแปดวันผ่านไปค่ะ และหลังจากที่ต้นเขาแข็งแรงดีแล้วนะคะ Cho ก็นำไปค่อยๆสอนแดดนะคะ เป็นเวลาหนึ่งเดือนกว่าๆ ด้วยการนำไปตั้งไว้ในที่ที่รับแดดยามเช้านะคะ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงต่อวันค่ะ แต่รู้สึกได้รับแสงไม่เพียงพอนะคะ ตรงกลางนะเป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ แต่ตรงใบนี่เห็นไหม มีความแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ถอดดูรากกัน มีใบเหี่ยวแห้งนะ ตรงข้างล่างเราก็ดึงทิ้งไปค่ะ เห็นรากไม่ค่อยชัดนะ แต่มีความรู้สึกว่าเขาเกาะเกาะกันดีเป็นก้อน นี่ ยาวมาถึงก้นกระถางเลย เดี๋ยววันนี้จะทำการย้ายไปอยู่ในกระถางที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ดินที่ใช้ก็เหมือนเดิมเลย เป็นดินปลูกไม้อวบน้ำหรือแคคตัสผสมพไลท์ค่ะ รดน้ำชุ่มๆได้เลยนะคะ เพราะว่าเขามีรากที่สมบูรณ์แข็งแรงดีแล้วนะ แล้วนำไปวางในที่เดิมก่อนนะ รับแสงประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงต่อวันก่อน รอให้เขาปรับสภาพกับดินใหม่ได้แล้วเดี๋ยวค่อยไปวางในที่ได้รับแสงเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วเราก็ช่วยชีวิตน้อง Echeveria Black Prince ต้นนี้ไว้ได้ทันเวลานะคะ ใช้เวลาไปไม่มากไม่น้อยนะ ประมาณ สี่ เดือนกว่าๆเท่านั้นเอง ก็ได้ต้นใหม่ที่สวยสดใสแข็งแรง แต่สียังไม่สวยชัดนะคะ ก็ต้องใช้เวลาในการสอนแดดกันอีกสักพักหนึ่ง แล้วไว้จะมาอัปเดตให้ได้ชมสีสวยๆกันนะคะ คอยติดตามชมกันได้ค่ะ คอยหมั่นตรวจเช็คน้องอวบของเพื่อนๆกันนะคะ เมื่อเห็นสัญญาณที่ผิดปกติไปก็รีบจัดการแก้ไขตามอาการกันค่ะ ก่อนที่จะสูญเสียน้องอวบเราไปนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ ขอให้มีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงไม้อวบน้ำ สวัสดีค่ะ